ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มา พ่อมาจมให้พี่น้องฟังอีกแล้วครับมื้อนี้ ยำเบ็ดโฟมครับ ก็ยำเบ็ดโฟมมื้อนี้ไม่ได้ลงซี่หรอกครับ มาใส่อยู่หนอง แถวๆบ้านนี่แหละครับหน้าบ้านนี่ครับ อ่ะ ลองใส่เบิ่งสิคือบ่สิถึกบ่ครับ เออพาพี่น้องมายามเบิ่งครับ มื้อนี้ สมือไปลงยูซี่ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหรอกครับมาลองอยู่บ้านอยู่แถวละบ้านนี่ละเฮือนนี่ครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรก โอ้ ถืออยู่ต้นนี่พี่น้องปลากดงามๆเลย อยู่น้องครับนี่ กดใหญ่ๆงามๆครับ กดงามเลยโอ้ กดเหลืองนะครับ แถวบ้านนะครับ อืมครับ ตัวงามๆอยู่ครับเลย อืม ตัวนั้นก็ลอยไปพุ่นก็มี แต่ว่ามันถึกบ่ครับแต่ว่ามันลอยไปกลางหนอง
ธรรมยุตกับมหานิกายแตกต่างกันอย่างไร
บึงโอ้มันร่วมกันอยู่นี่
ขอให้เข้าใจว่า ธรรมยุตกับมหานิกายก็คือพวกเดียวกัน
อือ
เหมือนกับพ่อแม่
ครับนี่
มีลูกหลายคนแต่ว่าเขาออกเรือน
ว่าหลังนี่คือเขาฟัง อู้ตัวใหญ่ตัวพี่น้อง นี่ครับอีกแล้วครับ โอ้ มันอีกแล้ว หลังนี้ก็ถือ ดินแมบๆครับ เกี่ยวไหมบ่ เกี่ยวไหมบ่ เกี่ยวยังไงเนาะนี่เนาะ งามๆเลยพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆเลย ปลากดน้องครับตัวงามๆครับ คือปลากดซีครับปลากดซีมันตัวน้อยๆครับอันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ ได้จากตัวแล้วครับ โอ้ หลายตัวเลยตัวนี้ นี่ครับ หลายตัวแล้ว พี่น้อง โอ้มีแต่สดๆครับ สดงามๆเลย ข้างล่างนี่ครับ ว่านี่ที่ถือกี่เลย มันกระดิกเนี่ยไม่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 นี่ครับ มันตัวใหญ่บน เออ ตัวงามๆครับ โอ้ติด เกี่ยวกับ เกี่ยวถึงเครือถึงมองเกา ไหนเนาะ อีก อีกแล้วครับ นี่ก็เม็ดถึกอีกบ่ ถึงให้บดถึกเนาะ แม่แม่ ปลาหน่อยมัน มีเลยบ่ครับโอ้ถือตัวครับ ปลามีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ปลาน้องนี่ตัวงามๆนี่ครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ครับเบ็ดก็เร็วแล้วครับโอ้ได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง ได้ยินน้องนี่ครับ ก็ได้หลายตัว ครับให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่พี่น้อง นี่แต่ตัวสดๆเลยครับ ได้หลายตัวเลยครับ รับมือนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามนำแน่ด้วยครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ